สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาดูน้องๆจับฉลากแบ่งทีมกีฬาสีกันมาเริ่มเลยโอ้น่าจะทุกคนแหละ
สวัสดีค่ะ BNK48 รุ่นที่สามค่ะ
สวัสดีเจ้าลูกเกด CGM48 เจ้า
ลูกเกดมาแล้ว มาดูกันครับ ทีม A ทีม B
วันนี้ก็มาจับฉลากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่า
สวยเลย
เราจะได้อะไรในนี้
เขาให้หนูมาจับฉลาก จับอะไรก็ไม่รู้
โคเลโคเล
หัวหน้าตี้จับก่อน
เบอร์สอง
เบอร์สองครับ
รุ่นสองก็ต้องได้เลขสองอยู่
เบอร์สองเช่นกัน
เอ๊
เย้
สวัสดีค่ะเควินเคเฟนค่ะ
แพนเค้กครับ
สอง
สองเหมือนกัน <laughs> โอ้ยน้องโยน่ารักมากทวินเทลมาแล้ววันนี้
สอง
ได้สองเหมือนกัน
ใช่ค่ะข้าวฟ่างค่ะ
ข้าวฟ่างสวยมาก
ว้าว
ค่อยๆยิ้มค่อยๆยิ้ม ได้เบอร์หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อพีค BNK โฟร์ตี้ เอทค่ะจับอะไรก็ไม่รู้ คืออะไรอ่ะหนึ่ง
เบอร์หนึ่งคลิปมีความยาวประมาณสิบนาทีครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะ
อี BNK โฟร์ตี้ เอทค่ะ
มาดูกัน
หนึ่งสองสามเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับวาวาสวยขึ้นเยอะมากอีวสุดๆเต้นสวยมากครับ หลังๆมานี่น้องสุดยอด ไปต่อฮะใครเจนรี่ครับผม <laughs> เหมือนเพิ่งไปนอนมา เย่
ที่หนึ่งตรงนั้นเป็นฉันได้ไหม
โอ้ที่หนึ่งตรงนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะเอมมี่
เอมมี่ครับ
ที เอ็น ไฟว์ ค่ะ มีบอกทีมเลยเอ้ย
มีบอกทีม
สวัสดีค่ะจริงๆ CGM โฟร์ตี้ เอทค่ะ วันนี้เราจะมาจับฉลากซึ่งพี่ๆก็ไม่บอกว่าคืออะไร เอ้า
เบอร์สองครับ
จริงด้วยเบอร์สองค่ะ
ไปอยู่กับเจ๊เกดได้เลย
สวัสดีค่ะ จับเลยไหมคะจับได้เลย
นาคนสวยครับผมจะไป
คืออะไรก็ไม่รู้นะคะจับไปก่อนเฮ้ยเลขเลขหนึ่งเลยอะ
ได้หนึ่งครับ นี่
สวัสดีเจ้าไปฟ้า CGM โฟร์ตี้ เอท เจ้า อะไรเนี่ย
น้องเสียงการ์ตูนสุดน่ารักของใครหลายๆคน
ได้เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่ง
เย้บ๊ายบาย
ทำท่าจะสะดุด
สวัสดีค่ะวาเลนไทน์ CGM โฟร์ตี้ เอท ค่ะ
นี่น้องเสร็จปุ๊บพี่ครับเป็นไทยได้สองครับไปอยู่พี่เกดเลยครับ
ค่ะ
เอิร์ธครับ
จับได้
ได้หนึ่งได้หนึ่งเอาได้สองเย่
ชื่ออะไร
น้องมีนครับ
มีนค่ะสอง
เหมือนแบบโดนสตาฟบังคับมาเพื่อที่จะมาจับฉลากกันโดยที่น้องไม่รู้ว่าคืออะไร
ได้สอง
สองครับ
เอ๊ะสวัสดีค่ะยาหยีค่ะ
ยาหยีครับ
เฮ้ยหนึ่ง
หนึ่ง
คืออะไร
สวัสดีค่ะแกวยา บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ
แต่ละคนนี้แต่งหน้าเต็มมาหมดเลยเนี่ยไปถ่ายชุดกันมาแน่เลยผมว่า ไปถ่ายชุดแบบกีฬาสีมาแน่เลย ใช่ไหม
หนึ่งสวัสดีค่ะจิว บี เค โฟร์ ค่ะ
หน้ามาเต็มทุกคนนะครับน่าจะไปถ่ายอะไรกันมา แน่แน่
สวัสดีค่ะนีนีเกเต
น้องนีนนะครับ
เอาจ้ะอุ้ย ได้เลย นะครับผม
สวัสดีค่ะพาวค่ะ
พราว
ได้สอง
ได้สองครับ
นิยาค่ะ
นิยาน่ารักนะครับ เอาหูโฆษณาเต็มจอครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่ครับเอาต่อ
ได้เลขสอง
ได้สองครับ
สวัสดีค่ะอารีค่ะ
อารีก็สวยนี่ไอ
สวัสดีค่ะลิงลิง ซี เจ เอ็ม โฟร์
น้องตำรวจนี่เองน้องลิงลิง
ได้เลขสอง
ได้สองครับ
สวัสดีค่ะเพอร์ซีเจมโฟร์ค่ะ
เพลินครับ
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สองครับ
รันมา ซี จี เอ็ม
รันมาครับ
ได้อะไรนะเย้ได้เลขสองลบหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะหงหยก ซี จี เอ็ม โฟร์ ค่ะ ตื่นเต้นมากโดกิโดกิ ได้เบอร์สอง
ได้สองครับ
ใส่ค่ะแนวค่ะ
น้องแนวนะครับ เป็นการจับฉลากที่ชัดมากครับสาวน้อยครับ
หนูได้เลข สองค่ะ
แม่สองออกบ่อยมาก
สวัสดีค่ะน้องเบียร์
นี่น้องน้ำมันคนสวยเลยครับ
หนึ่ง
ได้หนึ่งครับน้ำมนต์
ไข่มุกค่ะ
ไข่มุก
ชัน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  หนึ่ง
ได้หนึ่งครับ
ซินดี้ค่ะ
น้องซินดี้มาแล้วครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งทางแล้วเพื่อนๆจับได้เลขหนึ่งนะครับ
เลขหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยังมาดีคนสวยนี่ นะครับ <laughs> มีมี
สอง
นี่ไปอยู่พี่ลูกเกดเลยนะเข้าทีมเดียวกัน
สอง
สองนะ
สวัสดีค่ะ
เข้ามาคู่กันเลยนะ แม่
จบเลย
มาเลยนะเอิญต่อเลยนะครับ
โยนมาได้อะไรๆบอกไหมไม่บอกเลยเหรอ
มาด้วยกันแน่ ไม่บอกเลยครับว่าคืออะไรได้สอง
รู้สึกว่าดวงสมบูรณ์ที่สองบ้าง
เฟรมค่ะ
น้องเฟรมครับ หนึ่งครับ
ชื่อโมเน่
โมเน่ครับ
ค่ะ สอง
ได้สองครับผมโอ้โหน้องแพรวน่ารักมาก รุ่นหกมาแรง เอาเลยครับ โอ้โหรุ่นหกมารัวๆครับน้องโรสมันสวยเนี่ย จับครับ
เลขสอง
ไปอยู่เลยกับพี่ลูกเกด
เอม่า ซี เจ โฟร์ ค่ะ ไหน
ฟึบ
ได้เลขหนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะจีน่า ซี เจ โฟร์ ค่ะ
น้องจีน่าครับ
สอง
สองครับ น้องแอล ทรงผมใหม่ ผมสั้นบาดใจ
หวยที่ออกคือหมายเลข
หวยที่ออก
หนึ่งเบอร์รี่
น้องแอลมาครับเลยพี่โลกน้องเบอร์รี่
เลขหนึ่ง
ได้หนึ่ง
สวัสดีค่ะนิชานีเค
นิชาเอ้เขาเริ่มไหวแล้วนะครับ เริ่มไวขึ้น
เบอร์สอง
ได้สองครับผม
สวัสดีค่ะแพทค่ะ
น้องแพทครับ
เบอร์สอง
ได้สองครับ
ปามี่
โอ้โห
ชอบ ได้เลขหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าแพร ซี จี เอ็ม เฟเรเจ้า
น้องแพรครับ
วันนี้หนูจะมาจับฉลากอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่
โอ้โห
เหมือนโดนล่อลวงมาเลยอะ
เหมือนโดนล่อลวง
อันนี้แหละหนูว่ามันคือเลข
ตัวจริงสวยมาก
โชคชะตาของหนู
น้องแพร
หลังจากนี้หนูจะให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคของหนูนะคะ เลขหนึ่งนั่นเองครับวิหนูชอบเลขหนึ่งมากค่ะทุกคนมันเป็นเลขแบบโปรดหนูเอง เพราะฉะนั้นไปแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ nishacgm สี่ ค่ะ
นิชานี่ นิชาคนคมหล่อเท่
ได้เลข สอง
สองไปอยู่กับพี่ลูกเกดครับหวานเจี๊ยบครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสตาร์ปอนตามมาติดๆต้องสุดยอด
เรามาจับฉลาก
สาวแว่นของแท้
นะคะ มาเลย เลข
หนึ่งค่ะเลขหนึ่งเลยครับเนี่ยโอเค
สวัสดีค่ะ
หน้าเต็มทุกคนนะครับไปถ่ายมาแน่ๆเลยสำหรับโปสเตอร์หรือว่า
แต่ว่าเขาให้หนูจับ
photo set อะไรแน่ๆเลยผมเชื่ออย่างนั้นครับ
เลขหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะลูกศร
มาแล้วลูกศรนะครับ center รุ่นหกเรา เพลงเดบิวต์นะครับผม
สวัสดีค่ะข้าวเจ้านะคะ
เอาแล้วข้าวเจ้าแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไร ในสองครับ
เลขสอง
เย่ น้องบายครับ
สอง
โอ้โห
เกมค่ะ
โอ้ยน้องเกฟคนน่ารักคนนี้นี่เอง
สาม
โอ้โหรีบไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แม่น้องเมลตามมาติดๆเลยนะครับอือหือ
หนึ่ง
หนึ่งนะครับ
ชื่อการ์ตูน
โอ้โห ยังไงน้องการ์ตูน
สวัสดีค่ะ มินเบียเค
มารุ่นหกรัวๆเลยนะครับ
ได้เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งฮะค่อยๆยิ้ม อิงชาคนหวานเจี๊ยบนะครับ ยิ้มเก่งสุดๆหนึ่งครับ ไปอยู่กับสตังปอนได้เลย
มิรินค่ะ
มิรินนะครับผม มาแล้วหนึ่งครับไปอยู่กับสตังปอนได้เลย
สวัสดีค่ะชีเน่ซีเจมเฟอร์เดค่ะ
สาวนครสวรรค์
วันนี้เราจะมาจับฉลากกัน ว้าว มีเยอะมากเลยค่ะตัวเลือก เลขสอง
อ่าไปอยู่กับพี่ลูกเกดได้เลยนะครับ
แดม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 สวัสดีค่ะตอนนี้ทุกคนอยู่กับเอลซีเจมค่ะ
ยังเอลนะครับ
เลขที่ออกนะคะ
เลขที่ออก
คือ
เมื่อกี้เอลให้หนึ่งไปละ
เลขหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะครับงวดนี้ต้องหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะไว้เจอกันค่ะทุกคนบาย
เอลก็บอกงวดนี้หนึ่งนะครับ ครั้งหน้าเพื่อนๆมา